สวัสดีทักทายเพื่อนทุกคนนะครับ สวัสดีตอนหกโมงครึ่งนะครับผม กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับ ตอนนี้บนทางด่วนนะครับผม กลับมาจากจรัญนะครับผม วันนี้ก็รถติด พอสมควรนะครับเป็นวันเสาร์ เพิ่งจะวิ่งได้ครับผม แล้วก็มาเจอรถเยอะอีกแล้ว สวัสดีวันเสาร์นะครับผม มาดูบรรยากาศบนทางด่วนไปด้วยกันครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดแล้วนะครับ วันอาทิตย์ พรุ่งนี้ก็นอนเอ่อวันนี้ก็นอนตื่นสายๆหน่อย เพราะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะครับ กำลังจะค่ำมืดแล้วครับผม เดี๋ยวเราลองเราจะลงตรง เกษตรนวมินทร์นะครับผม พอลงมารถก็เยอะเลยครับ นี่แหละครับชีวิตในกรุงเทพ ตอนเย็นๆมาก็คิดถึงบ้านนะครับ คิดถึงคนเฒ่าคนแก่ที่บ้านเรา ช่วงทางลงทางด่วนนะรถมันจะเยอะหน่อย กว่าจะถึงบ้านก็อีกหลายกิโลนะครับผม น่าจะถึงประมาณสักทุ่มครึ่งนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ถ้ารถติดนะครับถ้าไม่ติดก็ครึ่งชั่วโมง เอาละครับผมทักทายเพื่อนๆตอนเย็นนะครับ ขอให้มีความสุขในวันหยุดพรุ่งนี้นะครับผม สวัสดีครับ